ภูมิภาคเขาก็สนใจเรื่องของความสัมพันธ์ไทย กัมพูชา ก็เรียนให้เขาทราบถึงว่าเรา ที่ไปคุยที่ ล่าสุดที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นยังไงนะครับแล้วก็ขณะนี้กำลังมีการประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่จะเอาผลจากการประชุม
อืม
ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยไปสู่การภาคปฏิบัติตามแผนงานซึ่งประเทศฝ่ายไทยเนี่ยเห็นว่าสำคัญ เพราะคุยในหลักการอย่างเดียวมันไม่ไม่พอเราต้อง มีความชัดเจนว่าเราจะไปปฏิบัติยังไงมีแผนงานยังไง ในเรื่องของการถอน อาวุธหนักนะครับจากพื้นที่ชายแดนเรื่องของการกวาด กู้ทุ่นระเบิด นะครับ มันก็ต้องมีลงมันต้องเริ่มมีการลงพื้นที่หรือมีแผนงานที่จะลงพื้นที่ สามคือเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติตอนนี้ทุกคนทุกประเทศให้ความสนใจ
อืม
เพราะมันมันต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจัง เรามีข้อมูลเมื่อเราส่งข้อมูลให้เขาเราก็หวังว่าเขาจะรีบไปสอบสวนไปตรวจสอบข้อมูลที่เรามีอยู่ว่า แหล่งพวกนี้มันที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ก็จะมีเรื่องของการบริหารพื้นที่ชายแดน
ค่ะ
ก็เรื่องของการที่มีการลุกล้ำเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะจะหาแนวทาง ที่จะแก้ไขปัญหานี้ในลักษณะที่ ที่สันติวิธีนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ร่วมมือกันก็อย่างกรณีที่ ที่ ที่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้ก็ บ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วใช่ไหมครับก็
ของยาแก้ว
ก็คงจะต้องคุยกัน ใน ในกรอบของการลุกล้ำเนี่ยนะครับแล้วเราจะทำยังไง ในระดับพื้นที่บริหารจัดการยังไงให้ ให้มันเป็นไป รักษาความสงบ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็มีแผนงาน ที่จะมีการเคลื่อนย้ายคน ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการลุกล้ำ
ค่ะ เรามีการขอให้ทางสิงคโปร์เขาช่วยสนับสนุน ไหมคะว่าถ้าเกิดสมมติมีการหยิบยกเรื่องของกัมพูชา อ่ะปัญหาข้อพิพาทของเรากับกัมพูชาในเวทีสุดยอดอาเซียนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราก็ถือหลัก เรื่องนี้ไทยกับกัมพูชา
ค่ะ
ต้องต้องคุยกันเราไม่อยากให้มันเป็นปัญหาของอาเซียน นะครับมันคงไม่จำเป็นมั้งที่ต้องพูดในที่ประชุม ถ้าเราจะพูดกันเราก็พูดกันนอกรอบได้